วันนี้รถสวยราคาดี สดกว่านี้ไปซูกิจิเหอะข้างหลังผมมีปลาสดปลากระเบนสดมา สดแค่ไหนก็คือรถแบบปี 2022 อ่ะ วันนี้เอาไปเลยลดไปให้อีก 300,000 สดจีเลยพี่จ๋า
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip.
จานปั้นถามนิดนึง เคยไปที่ป่ะตลาดปลาซูกิจิเคยไปป่ะซูกิจิ Fish Market ตลาดปลาญี่ปุ่นอะที่เขาแบบปลาสดๆมาแล้วก็แล่กินตรงนั้นเลยอูนิลูกอะที่เป็นตัวแบบหอยเม่นดำๆเลยอะ เฉาะครึ่งปุ๊บแบ่ง แล้วก็ให้ช้อนมาอันนึง เอาช้อนเล็กตักใส่ปุ๊บสาหร่ายกินเลย วันนี้รถสวยราคาดี สดกว่านี้ไปซูกิจิเหอะ ใช่ครับ ข้างหลังผมมีปลาสดปลากระเบนสดมาวันนี้นะครับผมที่บอกว่าสดอะสดแค่ไหนก็คือรถแบบปี 2022อะ สดไหม สดเลยนะครับ สดจีเลยพี่จ๋า <laughs> ไม่เคยได้ยินว่ะ โอเคมาครับวันนี้นะครับผมเรานะครับเอานะครับ Chevrolet นะครับซึ่งบอกเลยว่าเป็นแบรนด์ที่ตัวผมเองเนี่ย แบบโอ้ย เคยจับอยู่รุ่นหนึ่ง Camaro Bumblebee จำได้ปะ จำได้ปะ Bumblebee แล้วก็ประตูเป็นทำ scissor door ขายคันเดียวเองนะครับ แต่วันนี้คันที่ 2 บอกเลยว่าไปไวแน่นอนนะครับ เพราะวันนี้รถแบบสดมาก Chevrolet Corvette C8 นั่นเองครับ C8 ตัวนี้ข้อดีของเขามีดียังไงนะครับ เราต้องไล่ก่อน Corvette ทั้งหมดที่ผ่านมาเนี่ย นะที่เป็น V8 Muscle Car ของอเมริกันที่ทำมาทั้งหมดอ่ะ ก่อนหน้านี้เครื่องเป็นไงฮะ Front Engine Rear Wheel Drive นะครับผมก็คือเครื่องวางหน้ารถขับหลัง ตั้งแต่ Corvette จนถึง C7 เป็นแบบนี้หมดเลยนะครับผมทีเนี้ยเวลารถที่เป็นเครื่องวางหน้าแล้วรถขับหลังอ่ะแน่นอน balance เป็นไง เวลาขับแล้วเป็นไงวืดวืดวืดอย่างนี้นะ พร้อมเลยคือไม่ใช่ว่าไม่ดีครับ มันเป็น character ของเขาอะ character ของรถ FR มันจะเป็นสไตล์นี้อยู่แล้ว กดเต็มปุ๊บแถกดเต็มปุ๊บแถนะครับผม ซึ่งถามว่าดีไหม คือในเชิงที่แบบด้วยอารมณ์การขับขี่มันก็ดีอยู่แล้วแหละนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดมันในเชิงของ performance แน่นอน ถ้าเกิดว่าเป็นรถ mid engine มันดีกว่า ถูกต้องไหมฮะ เพราะนั้นรถ mid engine rear wheel drive ยังไงมันออกแบบมาเนี่ยมันขับดีกว่าอยู่แล้ว ซึ่ง Corvette C8 เนี่ยก็เลยทำแพลตฟอร์มรถเป็นชัสซีใหม่ขึ้นมาทำให้ตอนนี้เปิดฝาโปรงหน้ามาก็เก็บของเลย เครื่องหายเรียบร้อยกลายเป็น mid engine นะครับ mid engine แล้วก็ขับหลังเหมือนเดิม เพราะนั้นทรงรถจะเป็นแพลตฟอร์มอารมณ์แบบซูเปอร์คาร์แล้ว Corvette รุ่นนี้ ในประเทศไทยอ่ะรถใหม่อยู่ราคาประมาณ 10 ล้านคุณได้ขับรถแบบเป็นทรงแบบนี้เป็น performance แบบนี้เลย 6.2 V8 มาพร้อมกับแรงม้าอัดมาให้ถึง 495 แรงม้า แล้วก็ 130 นิวตันเมตร torque ดึงแบบหลุดอยู่นะ ใช่ไหมเพราะนั้น0ถึง100 ที่ได้มาจากคันนี้นะครับผม 2.9 วินาทีเท่านั้นเองนะครับผม ตัวรถเนี่ย เครื่องเนี่ยชนกับระบบส่งกำลังนะครับ เป็นเกียร์ Dual Clutch แบบ 8 speed แล้ว เพราะนั้นแบบ performance ที่เขาให้มากับเทคโนโลยีที่ให้มากับรถใหม่ๆ ที่ราคาแค่ 10M เนี่ย คือคุณได้แบบนี้เลย เดือดไหม0ถึง100 2.9 วินี่คือ range อารมณ์แบบ Aventador แล้วนะ SVJ นะ 2.9 อ่ะ 5-60 ล้านนะถึงจะได้เนาะ ตัวนี้ครับ 10M ถ้วนได้ขี่เลยนะครับผม แล้วก็ทรงรถแน่นอนพอมันเป็น mid engine rear wheel drive ทรงรถมันก็จะทรงแบบแบนๆราบๆเตี้ยๆนะฉายาเขาคือ Stingray Stingray ก็คืออะไร ไอกระเบนนั่นเองนะครับผม เพราะฉะนั้นตัวนี้เลยอยู่ข้างหลังของเรา Stingray นะครับ รถคันนี้เรามาเป็นสีแดงปี 2022 ไมล์ประมาณ 15,000 โลนะครับ รถแค่ปีเดียวนะครับผม เปิดราคาไปเลยดีกว่าไปนะ ราคาที่ให้นะครับ ออกห้างมา 10 ล้านถ้วนวันนี้นะครับ จัดโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ปกติแล้วอ่ะเราตั้งอยู่ 7.99 แต่ณวันนี้มาออกช่อง YouTube Channel ให้เพื่อนๆในประเทศไทยได้ดูทั้งหมดเนี่ย และเป็นเจ้าของได้ด้วย เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงรถสวยราคาดีใช่ไหมวันนี้เอาไปเลยลดไปให้อีก 300,000 นะครับผม อยู่ที่ 7.69 เท่านั้นเองนะครับ 7.69 วันนี้คุณได้ขับ C8 แบบนี้ แพลตฟอร์มแบบนี้ V8 ชนกับเกียร์ Dual Clutch เลยนะครับผม ยังไม่พอครับ รถคันนี้นะครับ มาพร้อมกับชุดแต่ง Z51 นะฮะเพราะฉะนั้นชุดแต่ง Z51 ถ้าเปรียบง่ายๆก็คือเหมือนเป็นตัว performance package นั่นแหละนะครับผมได้เบรกนะฮะ ได้ aerodynamic ใหม่นะครับระบายความร้อนได้ดีขึ้น ขับแล้วรถแบบวิ่งใน track ได้นานขึ้น โคตรชอบโลโก้ข้างหน้าเลยว่ะจานเนาะธงเชฟวี่แล้วก็มีธงรถแข่งวางคู่เลย ใครที่เคยขับ Corvette มาก่อนๆหน้านี้แล้วมาขับคันนี้ครับแน่นอน character เปลี่ยนนะครับผม Engine Location ย้ายไปอยู่ตรงกลางนะครับเพราะนั้นอยากให้ลองจริง อยากให้ลองจริงกับรถราคาเนี้ยคือถ้าเทียบอะถ้าเกิดว่าซื้ออันเนี้ยได้ V8 6,000 กว่า แล้วก็เทคโนโลยีมาขนาดเนี้ยลองเทียบไหมว่าราคาเนี้ยเหมือนซื้อ Boxster 718 ป้ายแดงเองอะใช่ไหม Boxster 718 ป้ายแดงสามารถเสนอให้กับคุณได้นะครับ ก็คือจะเป็นรถ Mid Engine Rear Wheel Drive เหมือนกัน แต่ได้แค่ 300 ม้านะครับผมเนาะได้แค่ 300 แรงม้า0ถึง100 คันนี้ 2.9 คันนั้นอยู่ที่เท่าไหร่ 4.4 Include Sport Chrono Package นะครับผม ถามว่าแรงไหมเป็น range ที่เร็วแล้ว แต่คันนี้เร็วกว่า แต่คันนี้มาเร็วกว่า แล้วไม่ได้เร็วกว่าแบบ 0 จุดวิ เร็วกว่าวิกว่า ออกตัวนี่ อย่างนี้แล้วนะครับ 1.5 วิอ่ะ 1.5 วินี้สำหรับรถนี่คือเยอะมากนะครับผม กว่าเราจะเอารถมาวิ่งให้จากสมมุติจากเลข 10 10 วิ 2 ให้กลายเป็นเลขตัวเดียว 9 ปลายเนี่ย ต้องลงไปอีกกี่บาท ลงไปอีกกี่แสนกี่ล้านใช่ไหมเนี่ยเราพูดกำลังให้เห็นภาพอยู่นะฮะสำหรับรถคันนี้บอกเลยว่าคุ้มราคามากๆ คุ้มราคามากๆ รับไปเป็นเจ้าของเลยไหมล่ะ อยากได้โทรครับ 0948928924 หรือว่า 0651697777 นะครับ รถคันนี้นะครับ ออกห้างที่ Speedy Auto Import นะครับ แล้วรถคันนี้จอดอยู่ที่ G35 เพราะฉะนั้นเพื่อนๆ สามารถมาซื้อที่ G35 ก็ได้ แต่ว่าซื้อ Kevin BKK ถูกกว่า อยากโทรหาก็โทรโทรหา G35 ก็โทร ไม่เชื่อลองให้โทรเข้าไปเลยนะ แต่ว่าซื้อ Kevin BKK ถูกกว่า พูดแค่นี้แล้วกัน คันนี้มีล้อ Forged ของ AL13 มาด้วย เป็นล้อ Forged ที่เป็นปียุคใหม่ปัจจุบันแล้วกัน ทรงแบบอเมริกาเอาง่ายๆคาลิปเปอร์สีเหลืองนะ เขียนว่า Z51 เลยนะข้างหลังนะจะเป็นคาลิปเปอร์หลังแล้วมีคาลิปเปอร์เบรกมืออีกอันหนึ่งเบรกมือไฟฟ้า 1 คันได้คาลิปเปอร์ถึง 6 อัน <laughs> ได้คาลิปเปอร์ 6 อันคุ้มเลยไหม Porsche PDK 7 Speed คันนี้ไปเลย Dual Clutch 8 Speed แถมให้อีกเกียง เออ คุ้มเลยนะพูดถึงภายนอกแล้วชุดแต่งเรียบร้อย Aerodynamic เรียบร้อยนะครับ เครื่องวางกลางเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวต้องฟังเสียงเครื่องแล้ว แต่ก่อนอื่นนะอยากจะบอกว่ารถของตัว Corvette เนี่ยก็คือตัวหลังคาเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น Targa Top เพื่อนๆนึกภาพ Supra Targa ไหม
The Fast อ่ะ
ใช่ เขาขับอยู่โบ้งเลย <laughs> นะครับ ก็คันนี้ก็ทำได้เหมือนกัน ก็คือถ้าอยากทำทำได้เหมือนกัน แต่ว่าถ้าอยากถอดก็คือมีช่องสามารถเปิดถอดได้แล้วก็เอาไปเก็บใส่ข้างหน้าเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวฟังเสียงท่อดีกว่านะฟังเสียงท่อดีกว่าทนไม่ไหวละทนไม่ไหวแล้วไม่ได้ว่าอยากฟังเสียงท่อทนไม่ไหวนะร้อน <laughs> ร้อนทนไม่ไหวแล้วตากแอร์หน่อย ตากแอร์หน่อย มา เป็นไง cockpit โคตรเดือดเลยเนาะ cockpit โคตรเดือด มาสตาร์ทเลยดีกว่า เหยียบเบรกปุ๊บกดปุ่ม นี่เป็นไง เป็นไงอาจารย์
โคตรดุอะ
V8 เมื่อกี้เรา cold start ให้เรียบร้อยแล้วนะเว้ย พร้อม rev วิ่งให้เลย เอาไง เสียงโคตรขู่อะเนาะคือเครื่องของเมกันแบบมันเป็น V8 ที่แบบการจุดระเบิดการเดินของลูกสูบไม่เหมือนกันกับพวก Ferrari ในแนวอิตาเลียนเนาะเพราะนั้นเสียงเครื่องมันก็เลยเดินแล้วแบบกระพืออะใช่ปะมันจะไม่ได้เดินแบบว่อมว่อมว่อมมันจะรุมรุมลองฟังไหมล่ะ
สักหน่อยพี่
มาเป็นไง
ประตูก็คือสั่นเลยอะ
สั่นเลย ภายในรถที่เราได้เนี่ยพวงมาลัย multifunction Cruise Control นะครับ Voice Command พวงมาลัยเป็นแบบ Heating ปรับอุ่นได้ เครื่องเสียง Bose
โบส
เออ Bose <laughs> Performance Series นี่เขาบอกเป็นเครื่องเสียงแบบเป็น Bose ที่ดีกว่า Bose เป็นไง คือภายในเราเอาตรงๆอ่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องของหนังหรือวัสดุภายในแน่นอนมัน Porsche ดีกว่าแน่นอนนะครับ คือเราคุยกันตรงๆเลยเนาะมีอะไรเราเปิดใจคุยกันดีกว่านะครับ แต่ว่า คือแม้แต่ว่าคือกลิ่นหนังเรารู้ว่าเป็นหนังแบบสไตล์อเมริกันนะครับผมก็คือจะเป็นกลิ่นหนังโทนนี้แหละ ซึ่งเขาไม่ได้ใช้หนัง Nappa หรืออะไรนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เขาให้มาพวก option ต่างๆ เขาให้มาพร้อมและครบถ้วนนะครับ อันนี้ก็คือเป็นหนังหุ้มหมดเลยนะ เนี่ยที่เราจับอ่ะก็ทุกจุดทุกตรงก็คือจับไปก็มีหนังอยู่นะครับ เบาะที่เรานั่งนะครับเป็นเบาะของ Bucket Seat ด้วยนะครับผมครับแล้วแน่นอนตัวนี้มี Apple CarPlay หมดแล้ว cockpit ที่เราได้มาก็คือจะเป็น cockpit สไตล์แบบ Racer นะคือนั่งแบบคนเดียวเลย แถมปุ่มอีก20-30 ปุ่มเอาไง <laughs> ที่ไล่มาเนี่ยแอร์ทั้งนั้นเลยนะ จะบอกทั้งหมดทั้งปุ่มที่เห็นเนี่ยเฉพาะเกี่ยวกับแอร์หมดนะครับ ในนี้ก็เป็นการ setting ที่อยู่ในระบบของแอปพลิเคชันเกี่ยวกับการเซตรถ set instrument ทุกอย่างจะอยู่ในนี้หมดนะครับ ระบบแม่งสีเหมือน Google เลยจ้ะ <laughs> คือเหมือน Google อ่ะ เอาง่ายๆเหมือนใช้ระบบของ Google ฮะแต่ว่า Apple CarPlay ได้เพราะว่ามันขึ้นมาเลยไง แล้วก็มี Android Auto ไปวนสักหน่อยไหมล่ะ
ไปเลย
ไปเลย
Dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?
พื้นที่อาจจะไม่ได้มีให้วิ่งมากมายนะแต่เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันไหมดีไหม
จัดไปฮะ
เนี่ย
อุ้ย
ปุ้งปังดีไหมปุ้งปังไหมล่ะ
มึงฟังมันคาดเบลต์ด้วยผม
<laughs> อยู่ในพื้นที่ส่วนบุคคลนะครับตอนนี้ รบกวนห้ามขับเกิน200
เฮ้ย200เลยเหรอ
<laughs> เดี๋ยวไม่ได้
อุ้ย
เป็นไงเสียงเสริงซุ้มเสียง V8 เนาะ
นิดเดียวก็คือน่ากลัวแล้วอะ
ใช่ปะ
ท้ายดิ้นๆเลยอะ
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเลยนะ
เออ ท้ายดิ้นๆเลยอะ
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเลยครับบอกเลยนี่ไงตัวปลดหลังคาครับผมเห็นยัง
อยู่ที่มือ
ตัวปลดหลังคาอ่ะเป็นไงนี่เราก็คือเอาง่ายๆเราวนอยู่ในมอเตอร์สแควร์นะครับก็โปรโมทสถานที่ให้ด้วยเลย
แล้วช่วงล่างดีด้วยนะ
ช่วงล่างนุ่ม
มันรู้สึกได้ว่ามันไม่ได้แข็ง
นุ่มครับ ช่วงล่างนุ่มเลย
อันนี้โหมดอะไรครับพี่
โหมด Z แล้วเสียงโคตรดีเนาะ
เออ
ชอบไหมล่ะ
ไม่เคยครั้งแรกเลยเนี่ย
เออโหน่าจะมีโอกาสได้ลองยาวๆทีเนาะ
ครับ
แต่ว่าไม่เป็นไรไว้คราวหน้าแล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าอยากได้นะ
ครับผม
ก็มาหวดซะนะครับผมบอกได้เลยเท่านี้นะเพราะว่าต้องบอกตรงว่า Corvette ไม่ค่อยได้ขายมาก แต่ว่าตัวเนี้ยเป็นตัวที่แบบผมสนใจจริงๆแล้วผมอยากรีวิวไง เข้าใจปะ
ขอรีวิว
เราอยากรีวิวไง เราก็เลยแบบ จัดให้หน่อยครับผมเนาะ
ครับ
แล้วก็สิ่งที่ได้มานะครับ แล้วก็รู้สึกว่า option ที่เขาให้มาเนี่ย เป็นอะไรที่
ไม่ห่วงอ่ะ
มันไม่หวงอ่ะให้เต็มหมดอ่ะแล้วก็เป็นอะไรที่ประทับใจนะครับผมสำหรับคนที่สงสัยนะครับว่าเปิดหลังคาไงต้องบอกเลยว่าตัวนี้คือคำว่า Targa Top เนี่ย ตัวนี้ต้องแบ่งเป็น 2 รุ่นก่อน รุ่น Standard เนี่ยก็คือเป็น Targa Top แล้วเลย เพราะนั้นเพื่อนๆทุกคันเนี่ยสามารถเปิดหลังคาได้หมด เปิดหลังคามีอยู่ 2 แบบ เปิดแบบยกเลย เก็บไว้ข้างหน้าเหมือนพวก Aventador Roadster แล้วก็อีกแบบนึงก็คือเป็น Spider กดไฟฟ้า
ครับ
นะครับ แล้วแต่ชอบแล้วแต่ชอบ นะครับ สไตล์นี้พวกอเมริกันเขาจะชอบไง มันเป็นสไตล์แบบ OG เขาอะเนาะ
ใช่
Original เขาต้องเป็น Targa แบบนี้เลยนะครับ มีตัวถอดตรงนี้ ไขตรงนี้ปุ๊บถอดเก็บเลยนะครับ เนาะก็ไม่ได้ลำบากมากมาย เราลดราคา 10 ล้านบาทปี 2022 นะครับผม แล้วก็ ราคาลงมาในราคาที่อยู่ใน range ของตัว Porsche Entry Level พวก Cayman Boxster แล้วเนี่ย แนะนำเลยแนะนำเลยนะครับ ซื้อรถในราคา entry level ของ Porsche แต่คุณได้แบบ รถ V8 เครื่อง Mid Engine Rear Wheel Drive แล้วนะครับผมใน range ราคาแบบ 7.69 ล้านนะครับ มาดูคันนี้เลย รถคันนี้ก็คือไม่ต่างกับรถใหม่วิ่งแค่ 15,000นะครับผม รถสีแดงของแต่งพร้อมชุดแต่ง Z51 นะครับผมมีล้อมีเบรกแล้วเสียงท่อ V8 ลั่นๆ ขออีกทีได้ไหม
อืม
โห
สั่นเลยอ่ะ
โคตรอะนะครับผม ก็ใครที่กำลังมองหารถอยู่นะครับผมก็มีคันนี้เป็น choice หนึ่งถ้าเพื่อนๆมี budget ที่ต้องการจะซื้อรถอยู่ประมาณนี้ 7-8 ล้านนะครับ แนะนำเลยตัวนี้ผมเชื่อว่าเป็นเขาเรียกว่า top of the line ของราคานี้นะครับ อยากได้ทำไง
โทรเลยฮะ
0948928924 หรือว่า 0651697777 นะครับผม
ครับผม
ติดต่อมา Kevin BKK นะครับผมวันนี้เท่านี้เนาะ
ครับผมฝากกดไลค์
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ ฝาก subscribe ของเราแล้วก็กดไลค์ไปเลยนะครับ จะได้ไม่พลาดรถสวยราคาดีนะครับ กดยังไงอ่ะ
กดกระดิ่งติ๊งติ๊งติ๊งเลย
กดขอรัวแบบ 3 วิได้ปะ มารัวเลยนะ
รัวเลย
โอเค ขอบคุณมากครับ
ครับผม
เจอกันคลิปหน้า
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things.